สวัสดีกี่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยพอสไหวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะเมื่อนี้สิพาตามแนวทางของยายบินเดี่ยวครับ อ่ะงวดที่ผ่านมากะเห็นว่าของคุณยายบินเดี่ยวกับพลาดเนาะครับเนาะเลขฝันหรือว่าเลข สูตรนะครับ เอฟ ซี ครับผมส่วนหลายคุณยายนี่อ่าเลขฝันนี่สิฝันแม่นเลยครับ เลขสูตรกับเข้ามานะครับเนาะก็มีงวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี ครับผมหลุด หลุดของเพิ่นทั้งเลขฝันทั้งเลขสูตรแต่ว่าเลขฝันของเพิ่นนี่สิเข้าสองตัวบางทีเข้าสามตัวโตดเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอ่าเพิ่นสิปล่อยนี่เป็นเลขสูตรหรือเลขฝันนะครับเนาะอ่าก่อนที่เข้าไปชมคลิปของคุณยายบินเดี่ยว เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ามักกะจัดขัดกะพานนะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางผู้เฒ่าพารวย พอสวัยพารวยด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับผมอ่า กะสิได้โทรหาคุณยายบินเดี่ยวครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเลขคุณยายบินเดี่ยวนี่ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะอ่าว่าเป็นเลขฝัน หรือว่า อ่าเลข อ่าสูตรของเพิ่นครับพี่ผมเพิ่นสิปล่อย ตัวใดก็ขึ้นอยู่กับอ่าคุณยายบินเดี่ยวเด้อครับเด้อสิอ่าเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะอืม ก็ออกมาตรงหน้าพี่ละครับพี่ครับผมอืม อ่าหลังจากซ่อมรถเรียบร้อยครับอืม อ่าอยู่ซื่อๆแล่นไป ไฟตกวูบลงนะครับเราเบิด ทุกอันทุกอย่างครับพี่ครับผมอ่า ก็เลยไปเฮ็ดเบิดเมื่อกี้ห้าพัน อ่ะเปลี่ยนไดชาร์จครับพี่ผมไดชาร์จหมดนะครับเนาะเอาฟังคุณยายบินเดี่ยว อ่าเพิ่นสิเว้าสู่ฟังกับ เพิ่นก็อ่าโทรติดต่อมาและล่ะ แต่ว่ากะ จังหวะพอดี นะครับเนาะ เอฟ ซี กับผมเอ่อซ่อมรถอยู่ อืมเอา ถามคุณยายบินเดี่ยว ฟังคุณยายบินเดี่ยวสู่เว้าสู่ฟังเลยครับเด้อครับ เอฟ ซี กับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีจ้า จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้เป็นยังไงคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมาพลาดเนาะ
ภาพอันที่สิไปพอหนูให้หางเดียวเนาะ
เออ
ให้อันนั้นหกเจ็ดสามบนบ่
จักแล้วแม่ผมก็บ่ได้เบิ่งเออมันผ่านมาแล้วก็เลยบ่ได้เบิ่งว่ามันบ่เข้า
หกเจ็ด ให้หกเจ็ดสามอันหนูบอกของหนูต้องขึ้นแต้มลงแต้ม
เออ เออ
กันหกเจ็ดสี่มันก็คืออันได้สี่สี่หกอยู่บ่มันบ่
ครับผมแมนแมนครับผมอืม
หกเจ็ดสามหกเจ็ดสองหกเจ็ดสี่หนูพูดอย่างนั้นเด้
อ่า ครับผมครับครับ เอาสำหรับ
หางเดียวโคโล
เอ่องวดนี้เป็นงวดเข้าพรรษาเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออเข้าพรรษาเพราะว่าตรงกับวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด อ่า
จ้า
อ่าคุณแม่นี่สิปล่อยเลขฝันบอกฮื้อเลขสูตรครับ
เอาเอาเรียกฝันก่อนบ่
ครับครับผมเอาเลขฝันล้วนๆเลยเนาะแม่เนาะอืม
จ้า
อ้าวฝันว่าจังไหนแม่เว้าให้ฟังเนี่ย
ฝันว่าอัน เขามาขอ
ฮะ
ก็เขามาขอหนูแต่งงาน
โอ้มีคนมาขอคุณแม่แต่งงาน
จ้า
โอ้เอาผู้บ่าวทางไหนเนาะมาขอบัตรนี่เนาะ
อัน
<laughs>
ผู้บ่าวน่ะบ่มาให้พ่อให้แม่ญาติพี่น้องมันมา
โอ้
อันอันอันมันด้วยตุ้มหูคู่หนึ่ง
เออ
หนูได้ใส่เลยเลี้ยงอามลาม
ตุ้มหู โอ้ตุ้มหูท้องติแม่
ตุ้มหูทองคู่เดียวก่อนนะจ๊ะ
โอ้ครับอืม
อันอันนั้นค่าสินสอดก็ยังบ่ทันได้เว้ากัน
เออ เอาทองมาหมั่นก่อนเลย
เอาเอาทองมาหมั่นก่อนหนูก็ยังไม่ได้ตกลงเอาเพิ่นนั่นเอามาหมั่นหนูก่อนทั้งที่ในใจหนูก็ว่าหนูมีผัวอยู่
โอ้ครับผมอืม อืม
อ่าหนูก็สิคิดว่าจังไดล่ะบาดนี้
เออ โอ้เจ้าของก็คิดว่าเจ้าของนี่มีผัวอยู่แล้ว
จ้า
เออเฮ็ดจังไดสิเอาได้วะติ
จ้า
อืม
อันยายคนหนึ่งก็บังคับไอ้ใส่ตุ้มหูให้หนู
เออ
คู่หนึ่งเหลียงอารามเลย
โอ้ครับผมอืมใส่ตุ่มหูทองเลยคู่หนึ่งเลย
จ้า
อืม
อันหนูก็สิคิดจังซี่เด้พ่อ
อ่ะ
เอาความฝันเด้อ
ครับ
มันสองวงกลมเลขศูนย์สองตัวบ่แม่นบ่
ก็ เป็นไปได้แหละครับผมอืม
ศูนย์ศูนย์ก็ได้เนาะ
เออ
แล้วก็มาเนียน หอยห้าหอยหกเนาะส่วนมากหอยมันสิเป็นห้าเด้
เออหูมันก็เป็นหาอยู่แล้วละอืม
เออก็เลยศูนย์ห้าศูนย์ซะไป
โอ้อืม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 
งามบ่งามบ่พ่อ
เออกะงามคือกันเบิดนั่นแหละอืม
ศูนย์ห้าศูนย์
เออ โอ้แม่
แล้วก็
แม่ตีเป็นศูนย์ห้าศูนย์
จ้า
อืมอืม
แล้วบัดนี้ตุ้มหูมันก็สองวงคู่กันก็สิเป็นศูนย์ศูนย์ตัว
เออ ว่าไว้ไงว่าห้าศูนย์ศูนย์ว่าเท่าไหร่
อ่า
เออ
บ่ศูนย์ห้าศูนย์เลย
โอ้ศูนย์ห้าศูนย์เลย
จ้าศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์
อืม ครับผม
แต่บัดนี้กัน ฝันอีกแล้วมันนิมิตหนึ่ง
เออ
ฝันว่ามีคนมาบอกว่า เก้าห้าว่าซั่น
เออ คิด
เก้าห้า บัดนี้อันฝันว่ามีคนมาบอกเก้าห้า บัดนี้อันบักอันหนึ่งมานำกันนะบัดนี้มานำกันสองคน
เออ
มันคนแก่เด้มันบอกว่า งวดนี้มันต้องมีเก้าว่าซั่น
เออ
เว้าจังซี่แหละ
เออ
ไอ้
อืม
แนวหนูมักนี่นะ
เออเอามักส่วนตัวของแม่บัดนี้
มักส่วนตัวก็สิมักส่วนตัวก็ เก้าห้าเก้าจ้ะ
เออ
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
อืมความฝันนี่ก็สิความฝันก็ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ตัวหอยห้าหอยหกมันอยู่คนละฝั่งเด้
เออ เอาจังซี่เป็นยังง่ายๆแม่ อ่าเดี๋ยวสิตีให้เด้อเอาง่ายๆเด้อ
ฮะ จ้า
อ่ามันเป็นวงอยู่แล้วมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ
จ้า
หูก็เป็นหายแล้วแม่นบ่
ศูนย์สอง ศูนย์ห้าศูนย์บ่
เออบ่แล้วเก้าห้าศูนย์แม่
เก้าห้าศูนย์บ่
ครับผมขั้นสามตัวนี้เป็นเก้าห้าศูนย์ได้พอท้องมันก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
ท่อเป็นเก้าบ่
เออท้องเป็นเก้ามันกลมๆก็เป็นศูนย์อยู่แล้วหูมันก็เป็นหายแล้วเนาะ
เอาเอาเก้าห้าศูนย์
เออ
กับศูนย์ศูนย์
เออ
อันนี้อัน มันมีหลายขึ้นหลายฝันมันมีอันฝันว่าไปกินเลี้ยงอยู่บ้านหลังหนึ่งบัดนี้
เออเอา
บ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่เขาหาหาสองเกต
อ้าว อืมโอ้ไปได้ไปกินเลี้ยงพร้อม
ไปกินเลี้ยงพร้อม
เออ ในเลขมันคือที่ออกหลายตัวที่แม่เลขมันออกตัวเดียวคนดิ
อันกะจักมันที่เข้าตัวไหนนี่อัน
เออ
เอาเอาตัวอันไปกินเลี้ยงบ้านเลขที่นี่น้ำบ่
จักแล้วแหละแล้วแต่แม่สิเอาแล้วเนาะ
เอาเอาเอา
อืม เอาเป็นตัวไหนแม่
หนูให้งวดนี้หนูให้สามหาง
เออสาม
สามหางแล้วบัดเนียน ข้างล่างหางเดียว
อือหือ
เอา หนูมั่นใจนะ
ครับ
เริ่มแรกเลยนะพ่อ
ครับผม
ห้าสองเจ็ด
ห้า สองเจ็ด
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
ศูนย์ห้าศูนย์
อ่า อ๋อ
เอาไปโลดสามหางแล้วก็ข้างล่างหางเดียวศูนย์ศูนย์ไปเลย
ครับ เอ่อล่างนี่ศูนย์ศูนย์ไปเลย
จ้าหางเดียว
อ่าสามตัวนี่เน้นตัวไหนแม่
สามตัวก็ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดโอเคเอา
จ้า นี่แหละเราใกล้ๆเมื่อ
อืม
เมื่อเมื่อใกล้ๆก็เที่ยวฝันอีกสิโทรบอกดอก
อ่าสอง สองตัวนี่ ศูนย์ศูนย์ติ
ศูนย์ศูนย์หางเดียวโคโล
อ่าโอเคครับอันนี้คือเออ
เน้นเน้นเน้นหาสองเจ็ดนะพ่อ
โอเคครับผมอืมเอาอันนี้คือเลขความฝัน
แต่ทั้งทั้งหมด
ของคุณยายบินเดี่ยวเนาะครับเนาะอืม
อ่า จ้าสามหาง
อ่าสามหาง ครับผม
ข้างล่างหางเดียว
อ่าล่างหางเดียวครับ เอฟซี
จ้า
ครับผมอืม
จ้า
เลขความฝันของคุณยายบินเดี่ยวสามตัวให้ให้มาศูนย์ห้าศูนย์ อ่าแล้วก็ห้าสองเจ็ด
จ้าเก้าห้าเก้า
อ่าแล้วก็ เก้าห้าเก้าครับ เอฟ ซี ครับผม
เน้นเน้นห้าสองเจ็ด
เน้นหาสองเจ็ดอ่าส่วนสองตัวเน้นศูนย์ศูนย์
จ้า
อ้าวครับ เอฟ ซี ครับผมคุณยายบินเดี่ยวให้มาแล้วครับเป็นเลขความฝันล้วนๆนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายบินเดี่ยวแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ